วันนี้ดำเนินมาถึงตอนที่ 7 แล้วนะคะ นอนไม่หลับแบบมีละเมอร่วมด้วย เป็นเพราะอะไร ติดตามชมในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ รายการ live Talk กับ Dr.Katt อาจารย์แพทย์หญิง พีรนุช ธัญญาหารจากเพจ Dr.Pongsatorn และเพจเลี้ยงลูกให้ได้เกียรตินิยมค่ะ วันนี้เป็นตอนที่ 7 นะคะ เป็นการนอนไม่หลับแบบมีละเมอร่วมด้วยค่ะ หลายๆท่านคงเคยมีประสบการณ์ค่ะ นอนข้างๆใคร แล้วคนข้างๆตื่นมาละเมอพูดนั่นพูดนี่ หรือคนข้างๆเราค่ะ บอกว่าเราเนี่ยหลับแล้วตื่นขึ้นมามีละเมอค่ะ ถ้าอาการถึงขั้นรุนแรงนะคะ เดินออกไปข้างนอก ออกนอกประตูบ้าน ออกไปข้างนอก อันนั้นถือว่าอันตรายมากนะคะ การที่นอนเนี่ยแล้วมีละเมอร่วมด้วยนะคะ คนที่นอนจะนอนหลับไม่สนิทนะคะ โดยสาเหตุถ้าเป็นในแบบแพทย์แผนปัจจุบัน จะไม่ได้กล่าวถึงเลยนะคะว่ามันเกิดจากอะไร แต่ถ้าเป็นในมุมมองของแพทย์แผนจีนนะคะ คนที่มีปัญหานี้นะคะ จะต้องเคยมีปัญหาสุขภาพในอดีตมาก่อน ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการสูญเสียเลือดในปริมาณมากค่ะ อย่างเช่นในผู้หญิงนะคะ ก็มักจะเกิดจากการที่คลอดบุตรแล้วมีตกเลือดหลังคลอดนะคะ คลอด1คน 2คน 3คนค่ะ ก็มีการเสียเลือดมาก และส่วนในผู้ชายส่วนมากก็เกิดจากการมีอุบัติเหตุนะคะ การที่เราเสียเลือดครั้งละมากๆนะคะ มีผลกระทบต่อตับโดยตรงค่ะ ตับในทางการแพทย์แผนจีน มีหน้าที่ในการกักเก็บเลือดค่ะ เหมือนกับเป็นธนาคารเลือด เวลาร่างกายจะใช้ก็มาเบิกออกไปจากตับ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อเราสูญเสียเลือดไปนะคะ มันก็จะทำให้เกิดเลือดตับพร่อง และหยินตับพร่อง ในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ ตับยังมีฟังก์ชันอื่นนอกจากกักเก็บเลือดแล้ว ยังมีหน้าที่เกี่ยวกับ ยังมีการควบคุมเกี่ยวกับสายตาและเส้นเอ็นนะคะ ดังนั้นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไม่หลับแบบละเมอเนี่ย จะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาด้วยค่ะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตานะคะ ตามองไม่เห็น มองไม่ชัด เบลอ มีอาการตาแห้งและคันตาด้วยค่ะ และมีปัญหาเกี่ยวกับข้อและเส้นเอ็นนะคะ มีอาการปวดข้อปวดเข่า ปวดกระดูก ปวดตามกล้ามเนื้อร่างกายค่ะ และในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะ กระสับกระส่าย หลับไม่ลึกค่ะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการนอนยาก แต่หลับได้แค่ผิวๆ แล้วก็นอนหลับไม่สนิทค่ะ มีตื่นขึ้นมาละเมอเป็นครั้งเป็นคราว พูดคนเดียวนะคะ ถ้าเป็นหนักก็ลุกขึ้นมาเดินละเมอเลยค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม แค่เรื่องการนอนไม่หลับยังแตกออกมาได้หลายประเด็นเลยค่ะ ในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ แบ่งสาเหตุของการนอนไม่หลับได้เป็นหลายแบบเลยค่ะ มันคือการนอนไม่หลับเหมือนกันนะคะ แค่ผิวเผินก็คือการนอนไม่หลับ แต่ถ้าเราวิเคราะห์เจาะลึกลงไปนะคะ ก็จะเห็นว่าแต่ละแบบนั้นมีหลายสาเหตุหลายมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเราเลือกถูกทางนะคะ มันก็จะเป็นการรักษาเข้าไปจากต้นตอจากก้นบึ้งของโรคมันเลยนะคะ ซึ่งมันจะดีกว่าการที่รักษาแบบกินยานอนหลับตามอาการไปวันๆ ตอนนี้นะคะนอนไม่หลับหมอก็พูดมาถึงตอนที่ 7 แล้วนะคะ ถ้าเป็นละครก็กำลังอยู่ในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มเลยค่ะ ต้องลุ้นกันตัวโก่งเลยว่าตอนจบจะจบยังไง แต่ในชีวิตจริงของคนเรานะคะ ปัญหาสุขภาพไม่ได้จบเหมือนในละคร ในละครส่วนใหญ่จะจบแบบ happy ending ใช่ไหมคะ แต่ปัญหาสุขภาพนั้นเนี่ย มันจะจบแบบ happy ending หรือเปล่า มันอยู่ที่สองมือของคุณมากกว่านะคะ ว่าคุณจะเลือกแบบไหน เลือกแบบไหนนะคะ ว่าคุณจะเอาง่าย รักษาอาการกินยานอนหลับไปเรื่อยๆ กินแล้วในตอนแรกก็หลับได้แต่สักพักก็จะนอนไม่หลับค่ะ หรือคุณจะเลือกแบบบูรณาการ ขุดรากถอนโคน เพื่อแก้ปัญหาจากต้นตอและให้สุขภาพของคุณมั่นคงแบบยั่งยืนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์และกด Subscribe Dr.Pongsatorn Dr. Peeranuch Channel ค่ะ ว่าวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ